กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ข่าวเยอะอยู่นะ
ทำไมมีสิบเก้าวะหายไปไหนคนหนึ่งวะ
สิบเก้าหายคน
ไอหมองห้องน้ำเหรอ
นะฮะพี่หมองอยู่นี่
ในวงเนี้ยมาแล้ว
เฮ้ยมองมาแล้วดีกว่ามองมาแล้วใช่ปะ
ใครใครหาหาตัวดิใครวะ
จับบ้านไปเลยพี่ตามบ้านอ่ะ
เออไม่ไม่จับกลุ่มบ้านดิ
ต่อแถวดีไหมต่อแถวต่อแถวมา
มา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 
มามา
เอางี้เอาเส้นเหลืองเนี่ยเป็นหัวแถวเนี่ย
ที่นำเลย
ใครหาย
ไอ้มอสบ้านเนี่ย
เคยถามตัวเองบ้างไหม เกิดมา
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งติดตลกครับ
ไอ้นิก
นี่จะทิ่มหลังเพื่อนไหม
ไอ้นิกอยู่ไหม
ไอ้เลสไอ้นิกหาย
ชัดเจนกลับบ้านปุ๊บ
น้องมึงอะน้องไปไหน
ไอ้นี่คุยกับแฟนครับไอ้นี่คุยกับแฟน
หัวเขียวๆเด่นๆนะหายอ่ะ
ไอ้นิกไปคั่วกาแฟไปคั่วกาแฟทำไมวะ
เออ
ไอ้นิก
หลับแล้วมั้ง
เออสวยนะ
ไม่บอกนะ airdrop เมื่อกี้มึงก็ไม่ได้เข้าไอ้นิก
เออ
ชัวร์
ไม่เห็นหัวเขียว
ไม่
เออว่ะขาวมีเต็มเลยทุกคนมา
ไม่โทษ
ล้อเขาก็ล้อและไอ้เหี้ยมันยืนยืนขวาง
เสียงดังไม่ได้เลย
ไม่ทำไมเขาไม่ขับขวา
จับคู่คนยังไงจับคู่คนยังไง
ถามแก๊งเหรอ
อย่าสงสัยอย่าสงสัย
อย่างเดียวนี่
เอออนุอนุเขามาดูเปล่า
C B B O B
หนักหนักแล้วมึงหนัก
ยัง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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสติหน่อยสติหน่อยอย่าหูดับกูขอร้อง
แยกเหมือนเดิมพี่
ใครหูดับ
เขามีแก๊งเดียวนี่สองแก๊งเหรอ
หนึ่งหนึ่ง
ต่อให้หูดับก็ชุบกันเยอะ
ๆมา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 อย่าเกินเส้นแดง
ดีๆนะดีๆนะโหดอยู่นะมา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 ใจเย็นใจเย็นดึงมาก่อนดึงมาก่อนใจเย็น
อย่าเกินเส้นแดงให้เขาดันมา อย่ายืนมือนะ
เขาไม่น่าดันมาว่ะ
เตรียมพร้อมตลอดนะอย่ายืนมือ
ใจเย็นใจเย็น
ยืนรอเลยยืนรอเลยตอนที่ชุบมันเยอะยืนรอ
เฮ้ยยืนยืนรอจังหวะเขามือไหม
ใจเย็นนะ ไอตอนไอตอนเพื่อนเพื่อนเกี่ยวเพื่อนเกี่ยวมามึงมึงเตรียมซ้อนดีๆนะซ้อนแบบแผ่ไม่ต้องซ้อนแบบสุ่มนะ
เตรียมตัวใกล้เข้ามานะเขาเริ่มอันนี้ละ
อย่ามืออย่ามืออย่ามือ
อย่าหูดำนะ
มาเขาใกล้จะถึงแล้วอย่ามือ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  ชนเลยไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาแล้วนะมาแล้วนะ
ชนชนชน
มามาไม่ไม่แผ่เข้าไปแผ่เข้ากูบอกอย่าสุ่มกูบอกอย่าสุ่มเฮ้ยแผ่เข้าแผ่เข้าแผ่เข้าเขาตายเขาตายเยอะกว่าเพื่อนชุบไอ้จอนดิ เอ้ยเพื่อนตายกลางสองอ่ะชุบดิ ชุบชุบใจเย็นเล่นไฟกลางก่อน เล่นไฟกลางก่อน
ตรงกลางเพื่อนตายเยอะ
ปิดตัวชุบหน่อยนะเขาชุบเยอะนะอุ้ยเพื่อนตายเยอะเหมือนกัน
เยอะนะเว้ยฮัลโหล
เฮ้ยชุบเพื่อนก่อนเฮ้ยชุบเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนดิ
เล่นตัวกลางไว้เล่นตัวกลางไว้เล่นตัวกลาง
เฮ้ยเติมกลางดิเติมกลางดิ
เล่นลงมาอยู่เล่นลงมา
เฮ้ยเอาไม้ไปเติมกลางก่อนเอาไม้ไปเติมกลางก่อนไอไอปิดตัวชุบพอพอมึงใจเย็นมึงเอาให้ไฟกลางคืนก่อน
ตายสองตายสองตัวผมตายสอง
มึงเอาไฟกลางคืนก่อนใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยเคลียร์สวยชุบไปดิเคลียร์สวยชุบไปดิชุบไปดิ
ชุบชุบชุบ
ชุบไปหน่อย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 ชุบหน่อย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 
เติมบงดิ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบไปหน่อย
ไม่ดีนะเดี๋ยว
เฮีย
ก่อนเลยก่อนเพื่อนชุบก่อนต้องชุบนะ
ตรงกลางมึงแข็งมึงไหวกูเชื่อใจมึง
สี่แยกนี่มาเล่นสี่แยกมาเล่นสี่แยกมาเล่นกรอบสี่เหลี่ยมมาเล่น
เตะกับเพื่อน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 
เฮ้ ย โอ้มันไม่ชุบกันเลยโอ้ดูเลยมันยังตีกันอยู่อีกอ่ะ เออ โอ้อย่างนี้สวยนะเนี่ย อย่างนี้สวยนะอย่างนี้สวยนะ ไปเติมหน้าธนาคารเติมหน้าธนาคารเติมหน้าธนาคารเรน ชุบเยอะๆชุบเยอะ
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบอีกชุบอีกไปหน้าธนาคารไปหน้าธนาคาร
เตะกับเพื่อนเตะกับเพื่อนเตะกับเพื่อน
เฮ้ยมันมาหน้าธนาคาร
แทนเพื่อนตายเยอะนะ
สี่แยกอ่ะ
เตะไปไม่ดีเตะไปไม่ดีเตะไปไม่ดี
เฮียแม่งแทงทะลุ แขว ตีไม่ได้เลยฮะ โอ้ยแพ้เนี่ยทรงนี้แพ้เนี่ยไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เออมึงเล่นไม้ก่อนมึงเล่นไม้ก่อน
กลับมาได้นะกลับมาได้นะลือดีพี่ลือดีลือดีต้อง
ขี้หลังกูอีกแล้วไอ้เหี้ยมีแต่คนขี้หลังเคย
ค่อยๆรีค่อยๆรีฟังกันหน่อยฟังกันหน่อย
ไปรวมเพื่อนไปรวมเพื่อนไปรวมเพื่อน
เพื่อนไหนดีครับเพื่อนไหนครับเพื่อนไหน
รีให้หมดดิตรงนี้รีให้หมดดิ เหี้ยแบกไปก็ไม่ได้กูชีวิต
เอ้ยมึงเล่นกันเป็นโซนดิมึงเล่นกระจายกันทำไม
ไปเล่นที่เดียวกันไปเล่นที่เดียวกันใจเย็น
นี่ฝั่งฝั่งบ้านเรานะฝั่งนะฝั่งบ้านเราคือหน้าธนาคารนะเข้าใจไหมมึงเล่นแถวหน้าธนาคารนี่
กลับมาเล่น
เตะกับเพื่อนดิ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 
เฮ้ยเสียงคุณคุณนะ
เอาเพื่อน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  เต็งเต็งเอาเพื่อน
กลับมาเล่นกับเพื่อนหน่อยพี่กลับมาเล่นกับเพื่อน
เพื่อนหน่อยตามหน่อยนะพี่
ไอเหนือ เออ
เตะกับเพื่อนดิเตะกับเพื่อนดิ
เออไอเหนือเหรอไอเหนือ
ดูเพื่อนกันหน่อยดูเพื่อนกันหน่อยอย่า
เยอะมองเพื่อนเยอะมองเพื่อนเยอะ
จุบเพื่อนก่อน
ใจเย็นมึงมึงชุบขึ้นมาเสร็จมึงชุบขึ้นมาแล้วเล่นไม้มึงชุบขึ้นมาแล้วเล่นไม้ก่อนเปลี่ยนโมเมนตัมก่อนเปลี่ยนโมเมนตัมก่อนค่อยเล่นมีด ชุบอีกชุบอีก มึงชุบมึงชุบมาเปลี่ยนโมเมนตัมก่อนมึงเล่นไม้ก่อนมึงเล่นไม้ก่อน
กลางไอ้เลี้ยวเลี้ยวหลังเลี้ยว
พี่เลี้ยวหลังหลังหลังเพื่อนตายพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กลับไปเล่นในไฟ
มึงมึง
เอ้ยอย่าตายง่ายเนี่ย
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
มาเล่นตรงมาเล่นตรงที่เขาเยอะเนี่ยตรงเขาเยอะมาเล่นตรงเขาเยอะ
มึงคว้างไม้เยอะๆนะคว้างไม้คว้างไม้เปลี่ยนเกมไปก่อนนะ
ฮัลโหลมึงฟังกูดิมึงโชว์ไปดิ
พี่เดือนพี่เดือนฝากชุบไม่ดีเอดีไม่มีอ่ะ
มึงไปเล่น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 
ชุบชุบชุบเพื่อนตายเพื่อนตายชุบเล่นมีดติดชุบได้
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ทยอยเปลี่ยนได้ทยอยเปลี่ยนได้เปลี่ยน
มีดสองมีดสามมาเปลี่ยนเลยมีดสองมีดสามเปลี่ยนเลยที่เหลือถือไม้
แทนตาย
พี่เลี้ยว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 ใจเย็นทิปทิปทิป
แทน
ที่เหลือถือไม้ที่เหลือถือไม้เพื่อนที่เหลือถือไม้ เจอไอ้เพื่อนพอไหม
ตาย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 
กูก็ตายครับน้อง
สวยบิ๊
เอ้ยมีสองเปลี่ยนหมดมีสองเปลี่ยนหมดมีสองเปลี่ยนหมดมีหนึ่งไม่ต้องเปลี่ยนมีสองเปลี่ยนหมดเลยมีสองเปลี่ยนมีสองเปลี่ยน
มาช่วยพี่จอนดิ
มีสองเปลี่ยนหมดเลย
ชุบพี่ก้าวหน้าอยู่นะพี่ชุบพี่ก้าวหน้าอยู่นะ
เรียกบอกพี่อย่าทำผมเลยครับพี่พี่ครับพี่
อ้าวโดนกู
พี่ครับพี่
โดนกูโดนกู
อย่าลืมผมเลยครับพี่
ไอ้เหนือ
อุ้ยโดนโกมีแต่คนแค้นกันผมดูเอาผมปิดหมดนะเอาไปหนึ่งเฮ้ย
ยาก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 อะไอจอนเฮ้ยเฮียโดนด่าอีกอะไอ้ใหญ่เผลอ
คานี้
ไม่เป็นไรแบบ
คนสองคนสองคนสองคนสามสาม
สวยพี่
ไปไปยืนบนพ็อปเลยไปยืนบนพ็อปเลยนั่นน่ะไอ้สายไฟอ่ะเออ
แล้วชุบไปอยู่แล้ว
เฮ้ยเหลือคนเดียวคนเดียว
ได้คอมคืนว่ะหงุดหงิดไว้เฮียชุบไม่ดูดูดีๆดูดีๆมันตกแมปหรือเปล่า
แม็กออกมายังออกมา
พี่เรียกมีที่งัดป่ะน่ะ
ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว
ชุบเลยชุบเลยกูงัดเอง
พี่เรียกมีที่งัดป่ะ
มีมีมีเออแบบแบบแบบเมื่อกี้สวย
เข้าไปติดข้างในเลยอ่ะ
ใจเย็นๆเปลี่ยนโมเมนตัมได้ช็อตเมื่อกี้สวยมาก
แม็กมึงก็พูดสิเฮียเมื่อกี้ถ้ากูไม่เห็นแขนมันนะกูไม่ทุ่มหรอกเมื่อกี้
นะพี่ไม่ได้อุ้มผมกดชา
เออนั่นแหละมึงก็บอก
พี่ พี่เล่ครับปลดล็อกรถหน่อยครับเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงครับพี่พี่เล่ครับมาปลดล็อกรถหน่อยครับพี่ชาย
แต่ไฟแรกเกือบโดนนะชุบช้าไอ้เหี้ย
ปลดล็อกรถหน่อยครับพี่ชาย
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ